สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเจี๊ยบก็จะพามาดูไร่นาของเราเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นนาอยู่ที่ทุ่งหนองตูบบ้านนาน้อยนะคะ ตำบลเหล่าพนาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะ ก็คืออันนี้เป็นทุ่งนาปังของเจี๊ยบนะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบจะทำนาปังอยู่2ที่นะคะ ที่เป็นของตัวเองเลยก็คือ ตรงนี้ตรงหนองตูบแล้วก็ตรงฝายกุดกระโซอันหนึ่งแล้วก็นาทามแปลงหนึ่งที่เป็นของแม่นะคะ แต่ว่าก็คือดูแลช่วยกันนะคะ ก็คือแปลงนั้นก็คือถ้าขายถ้าอะไรก็เป็นของแม่แบบนี้นะคะ แต่ว่าแปลงนี้ก็คือเป็นของเรากับแฟนแบบนี้นะคะ ก็คือทำเองลงทุนเองแบบนี้นะคะ ถามว่าหลายคนก็ มีงานทำแล้วทำไมยังต้องมาทำนาปังก็คือ อันนี้มันเป็นช่วงที่เรา ทำนาปังนะคะ มันจะเป็นช่วงที่เราแบบว่าว่างพอดีค่ะ ช่วงนั้นก็คือจะไม่มีงานนะคะ เดือนธันวาเดือนอันนี้เนาะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จเราก็จะทำนาปังต่อนะคะ แถวบ้าน เพราะว่ามันจะมีหนองน้ำที่เป็นหนองสาธารณะหนองตูบบ้านนาน้อยนะคะ ก็คือตรงนี้เราจะสูบน้ำเองนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำของ ไอ้ที่เขาปล่อยนะคะ เหมือนเขื่อนเหมือนอะไรเนาะ จะไม่ คือต้องเราก็ต้องสูบเอาใช้ท่อสูบเอานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อันนี้ข้าวเริ่มถอดรวงนะคะ ก็คือเราก็ต้องมาเฝ้านะคะ เพราะว่านาของเจี๊ยบอ่ะ มันน่าจะถอดรวงก่อนเพื่อนนะคะ ของคนอื่นก็ถอดเริ่มทยอยถอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าของเจี๊ยบอ่ะจะออกเยอะก่อนเพื่อน แต่ถามว่าทำก่อนเพื่อนไหมก็คือ ทำ ไล่เลี่ยกันนะคะ ก็ บางคนก็ทำก่อน แต่ว่าข้าวของเขาก็คือยังไม่ถอดรวงอะค่ะ ยังไม่ถอดรวงเนาะ บางคนก็ทำไล่เลี่ยกัน วันสองวันเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนี่นะคะ ยามเย็นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สายยางสูบน้ำของนาเพิ่นจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ถัดไปอีกคลองหนึ่งนะคะ ก็ ส่วนนาของเจี๊ยบเนี่ยก็จะติดกับหนองตูบนะคะ หนองตูบเป็นหนองสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะใช้งานนะคะ คนที่อยู่นารอบใกล้นั่นก็คือจะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะคะ ก็คือทำนาปังก็ได้สูบน้ำใกล้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวปีนี้ก็คนยังทำถือว่าทำเยอะแล้วนะคะ แต่ปีหน้าน่าจะทำเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาน่ะ ทำ เป็นคลองส่งน้ำนะคะ ที่ดึงมาจากริมน้ำยามนะก็คือใกล้ใกล้กับนาเจี๊ยบเนาะ ใกล้กับนาเจี๊ยบที่ตรงที่เขาเป็นจุดปล่อยน้ำนะคะ เขาก็ทำกำลังสร้างอยู่นะคะ ทุกคนก็ฝังท่อฝังอะไรปีนี้ คนทำเยอะแล้ว แต่ปีหน้าน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนนาปังเนาะ ไอ้ที่ทำนี่นะคะ เพราะว่า ปีนี้น่าจะได้เก็บไว้กินนะคะ ปีที่แล้วไม่ได้เก็บไว้กินนะคะ เพราะว่าข้าวนาปีเราเยอะอยู่ แต่ปีนี้รู้สึกว่า ข้าวนาปีเราได้น้อยนะคะ นาปีเราได้น้อย เพราะว่า 1น้ำท่วม 2นาที่ นาโคกนะคะ ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะคะ จากเคยได้เยอะๆเราก็ได้แค่มาทำข้าวปลูกประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราก็ทำไปนะคะทุกคน เราก็มีหลายอาชีพ บางคนก็โฟกัสไปค่ะ ทำอะไรทำแล้วมีความสุขแล้วสบายใจเราก็ทำไปเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศก็ แปรเปลี่ยนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เจี๊ยบก็มาทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ลงไว้เฉยๆค่ะ ปังไม่ปังก็ลงไว้ก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ